อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5:15 น.หรือ 17:15 น.ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมานำเสนอมากมาย เพราะว่า ไม้ที่จะลงใหม่ก็รอก่อนเพราะว่ามันมีไม้ที่ยังค้างคาอยู่ ก็มีใบด่าง5ต้น500อะครับ ที่ยังค้างคาอยู่ของคลิปเมื่อวาน ก็เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนไม่รู้ผมจำไม่ได้ใครยังไม่ได้ใครยัง จะลองไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับ มีใบด่างอยู่ ชุดหนึ่งนะครับ5ต้น500ไซส์กระถาง6นิ้วนะ แล้วก็4ต้น500มีชุดที่1นะครับ แล้วก็ชุดที่2ชุดที่6นะครับ ก็ยังมีอยู่ นะครับ แล้วก็3ต้น500ก็มีชุดที่5นะครับ อยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงดีล่ะชุด1ชุด2ชุด6นะครับ ท่านใดรับทั้ง3ชุดเนี่ย4ต้น500นะ ผมก็จะแถมให้อีก2ต้น แถมให้อีก2ต้นนะครับ แล้วก็มีชุด3ต้น500อยู่ชุดหนึ่งไม้2เสียบ3เสียบนะ แล้วก็มีใบด่างนะครับ ก็ท่านใดชอบก็หรือใครจะรับเหมาหมดก็มาคุยกันเลยเดี๋ยวผมแถมให้ 5-6 ต้นแหละไซส์8นิ้วว่าผมมีไม้เยอะ ครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวเอาพวกปุ๋ยยามานำเสนอนี่ทวินเฟอร์ตี้ปุ๋ยเร่งดอกของกล้วยไม้หรือว่าใช้กับไม้ดอกทุกชนิดได้เลยนะ เป็น เนี่ย15 2 17ก็เป็นเร่งดอกโดยเฉพาะเร่งดอกโหดๆครับก็กระปุกละ50ขอค่าส่งก็20 บาทต่อ1กระปุกนะครับก็จะเป็นทวินเฟอร์ตี้เป็นปุ๋ยกล้วยไม้ในตำนาน ครับก็ตัวนี้จะเป็นสูตรเร่งดอกโหดๆเลยนะอย่างผมจะใช้สีเหลืองด้วยสีแดงด้วยแต่ว่า ช่วงเนี้ยหน้าเนี้ยก็คือเอาดอกอย่างเดียวแหละก็คืออันเนี้ยมาแน่นอนก็เอกสารกำกับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อัตราส่วนอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ไปดูกันเอาเนี่ยครับก็อย่าให้เกินอย่าโอเวอร์โดสนะครับมันจะทำให้ไม้น็อก ก็เป็นปุ๋ยเคมีที่แบบ เก่าแก่โบราณอ่ะเนี่ยครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สีนี้ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับก็ผสมน้ำตามอัตราส่วนก็ไม่ต้องใช้เยอะใช้เยอะเดี๋ยวไม้มันใบร่วงถ้าชวนชมนี้จะใบร่วงเลยแต่ก็ให้ดอกแต่พอดอกหมดแล้วโทรม นะครับทวินเฟอร์ตี้ถุงละ50ไอ้กระปุกละ50นะครับขอค่าจะส่ง20แล้วก็ ปุ๋ยโอเวอร์โกรนะครับ ปุ๋ยลายปุ๋ยที่มี ครบถ้วนทุกอย่างทั้งอะไรปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับก็ให้ธาตุ16 25ก็คือ เป็นปุ๋ยแบบประมาณแบบว่าให้กิ่งให้ใบมีดอกนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้ลงโขดอะไรก็เป็น เป็นปุ๋ยจะบอกว่าสูตรเสมอก็ไม่ใช่ก็เป็นปุ๋ยที่มีธาตุหลัก เป็นตัวหน้ากับกลางสูงนะครับก็ให้ต้นให้กิ่งให้ใบแล้วก็ให้ดอกนิดหน่อย แล้วก็ มีลงโขด หน่อยหนึ่งอันนี้ก็ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดอ่ะก็ต้นไม้ที่ต้องการพุ่มเขียวใบเขียวแล้วก็ติดดอกนิดหน่อยก็จะมีนะครับ ก็ใส่ตามอัตราส่วนนี้ก็คือ <laughs> ไม่ต้องตามนี่มากนะก็คือ เนี่ย 2-3 ช้อนโต๊ะนี่มันเยอะไปมันเยอะไปก็ ลดปริมาณมันลงเพราะว่า 2-3 ช้อนโต๊ะเราไม่รู้ว่ากระถางของเขาเนี่ยเขาอิงกับกระถางไซส์ไหนเนี่ย ไม้กระถางเขาเขียนแค่ไม้กระถางแต่เขาไม่ได้บอกเราว่ากระถางนี่มันไซส์ไหนนะ ก็เป็นปุ๋ยที่มีส่วนผสมของธาตุอาหารทุกชนิดอยู่ในนี้หมดเลยครับกระถุงละ50ขอค่าส่งถุงละ20นะครับ แล้วก็ปุ๋ยลายของผมอันนี้ก็ปุ๋ยผสมเอง นะครับก็จะออกแนวโขดต้นนะครับโขดต้น กิ่งใบก็ไม่ค่อยชูดเท่าไหร่อันนี้ก็จะมียูเรียอยู่น้อย นะครับจะ มีดอกมีต้นแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ อย่างของผมกับโอเวอร์โกนี่ก็คือจะตรงข้ามกันจะตรงข้ามกันอันนี้ก็ของผมก็จะเป็นใส่กับชวนชมนะครับใส่กับชวนชมก็จะมี 0060 เยอะแล้วก็มี8 24 24ด้วยแล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพด้วยแล้วก็มีเนี่ยไอ้ขาวๆนี่คือยูเรีย ก็คือจะขึ้นกิ่งขึ้นใบด้วยบ้างนะครับก็คือจะไม่ใส่ปุ๋ยเชิงเดี่ยวเพราะปุ๋ยเชิงเดี่ยวทำให้ต้นไม้แย่นะครับก็จะอันนี้จะเร่งโขดเร่งโขดเร่งต้นมีใบนิดหน่อยมีดอกนิดหน่อยนะครับเนี่ย ครับก็ถุงละ50เหมือนกันโลนึงก็ขอค่าส่งถุงละ20แล้วก็ปุ๋ย เร่งดอกของช่องามนะครับของเกษตรรุ่งเรืองเขาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพ ครับก็ใช้ได้กับ ไม้ดอกทุกชนิดเลยให้ดอกดีให้ดอกดีใครที่ไม่อยากผสมไม่อยากแบบจุกจิกอ่ะจะมาผสมน้ำผสมอะไรที่ฉีดพ่นก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้ก็โรยหน้าดินโรยหน้าเดียวก็กำมือหนึ่งก็โรยให้ทั่วๆนะครับ15วันมันก็จะแทงดอกใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับก็นี่โลหนึ่งก็ ขอค่าส่ง20บาทนะครับครับท่านใดชอบก็ สนใจก็ทักทายมาแล้วก็ ดินปลูกแคคตัสนะครับแคคตัสของคุณจะสวยงามนะครับไม่ต้องใส่อะไรแล้วเพราะ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ใครที่เปิดออกมานี่ท่านจะรู้สึกว่ามันเหม็นมันแสบจมูกมากเพราะว่าธาตุอาหารทุกอย่างมันอยู่ในนี้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพ แร่ภูไม้โดโลไมต์หินภูเขาไฟนะครับแกบแล้วก็มีส่วนผสมโอ้ ซุยซุยอ่ะอีกเยอะเลยนะครับก็มีส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบมากครับก็จะใช้คำว่าสมบูรณ์แบบเพราะว่าคือยกแคคตัสของคุณออกแล้วก็เทดินเก่าทิ้งแล้วก็ใส่ดินปลูกแคคตัสของน้องเนยของคุณเนยลงไป แล้วก็วางแคคตัสลงไปนะครับในอะไรอ่ะให้ ใส่ประมาณหนึ่งแล้วก็วางแคคตัสลงไปแล้วก็เอาดินเนี่ยโรยรอบข้างปิดรากปิดอะไรแค่นี้เองครับ 6-8 เดือนไม่ต้องเติมอะไรละไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมปุ๋ยไม่ต้องเติมอะไรเลยก็คือแคคตัสคุณจะสวยให้ดอกด้วยนะอันนี้มันมีปุ๋ยดอกอยู่ในนี้ด้วยนะให้ดอกด้วยติดดอกติดอะไรด้วยครับก็ถุงละถุงเดียว30 2ถุง50นะครับเนี่ยครับถุงเดียว30 2ถุง50นะครับขอค่าส่งก็30 บาท ก็เอาไปใช้ปลูกแคคตัสปลูก ไม้ร่มไม้กระถางไม้อะไรที่ต้องการร่วนซุยครับเนี่ยก็จะใช้ดีดินปลูกแคคตัสของคุณเนยนะครับของเขาดีจริงๆเขาดีจริงๆครับก็2ถุง50ขอค่าส่ง30นะครับท่านใดชอบก็สนใจก็ทักทายมานะครับก็แล้ววันนี้ก็ ไม่ได้ลงขายนานแล้วเก็บไว้เป็นกะลาตาเดียว อันนี้ปากอันนี้ตาเนี่ยก็จะเป็นกะลาตาเดียว กะลาจริงๆมันจะมี3ตาแบบนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ อึ๊บ กะลาทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมนี่มีปากแล้วก็มีตาสองตาอย่างนี้นะครับคือกะลาทั่วไปจะมีแบบนี้ นะครับ แต่กะลาตาเดียวอ่ะมันก็คือมีแค่นี้ นี่ ก็จะมี ปาก มีปากแล้วก็มีตานี่ครับนี่ ก็จะมีแค่นี้เนี่ยครับ ก็เป็นเขาเรียกตาลาตาเดียวครับก็มีความพิเศษเนี่ยครับมีปาก แล้วก็มีตาเดียวอย่างเงี้ยครับก็จะแตกต่างกัน แตกต่างกันเห็นไหม ก็จะมีความพิเศษ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความพิเศษในตัวของเขาเอง ครับก็ใช้ คนที่ชอบแนวแบบเนี้ยสะสมของแปลกหรืออะไรเงี้ยก็ จะเอาไว้ใช้ทำ ไว้ใช้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อเพิ่มสง่าราศีเพิ่ม ความมีอะไรอ่ะมี จะเรียกว่าอะไรอ่ะพูดภาษาไทยอะเนาะ ก็คือเพิ่มความมีบารมีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นกะลาตาเดียวนะครับ ก็มี5ใบ นี่อันนี้ดำมากเลยอันนี้คือแค่ อะไรอ่ะ ขัด ค่าขัดนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เติมสีไม่ได้เติมอะไรนะมันเป็นด้วยเนื้อของเขาเองเนี่ย แค่ขัดนะครับอันนี้ก็คือปากอันนี้ก็คือตามีตาเดียวอันนี้ดำปี นะครับก็คนที่เขานั่นเขาจะเอา อะไรอ่ะแผ่นทองมาปิดตรงนี้ แผ่นทองมาปิดตรงนี้เพราะว่าในนี้มันจะ มีตัวเล็กๆอ่ะเขาเรียกแมงอะไรอ่ะที่เขาจะเลี้ยงกันอ่ะให้กินข้าวตอกเป็นความเชื่อทางโบราณว่าใครมีกะลาตาเดียวใครมีแมงเขาเรียกแมงอะไรไม่รู้เนี่ยที่มันออกมาจากในนี้ คือมันไม่มีอะไรเข้าไปแต่มันสามารถมีสิ่งมีชีวิตได้แล้วออกมาจากนี้ตัวขนปีกมันจะเป็นสีแบบเงินเงิน สวยอ่ะแล้วเขาให้กินข้าวตอกแล้วก็เขาว่าคือโบราณเขาว่า จะสร้างความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้ก็จะออกสีน้ำตาล นี่ก็สีกะลาแท้ๆเลยครับก็มีตาเดียวเหมือนกันเนี่ย3 ใบแล้ว อันนี้ก็กลมๆนะครับก็มีปากมีตานี่ครับก็เป็นกะลาตาเดียวเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม สวย ผมก็เก็บไว้หลายใบเป็น10 ใบเพราะที่บ้านทำมะพร้าวก็จะมีอย่างเงี้ยก็จะเก็บไว้เนี่ยครับ นี่ครับเนี่ยก็เป็นปากเป็นตาใครที่ จะปิดก็เอาแผ่นทองครับเป็นทองคำเปลวมาแปะตรงปาก ก็จะเป็นสีทองแปะไว้ก็ ทวดทรงองค์เอวสวยครับ มีใบเนี้ยสวยมากสีดำขับเลย ใบนี้สวยมาก ก็ผมขายใบละ300นะอุ้ยนกบิน อ๋อนกทะเลาะกัน <laughs> นกบินเฉี่ยวหัวไปเลยแล้วก็ทับจ๊กจ๊กจ๊ก นกทะเลาะกันนกก็ตีกัน ก็เนี่ยเป็นธรรมชาติไม่ต้องใส่กรงหรอกครับมีให้ดูทุกเช้าทุกเย็นกลางวันก็จะมีนกกระจิบ นกกระจอกอยู่ในตามเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะมาทำรัง แล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีฆ่าแมลงอะไรเลยนะ มีหนอนมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนกตอนเช้าๆลงมากิน ครับก็ มีเพี้ยก็จะมีแมลงพวกเนี้ยไอ้ นกพวกเนี้ยเล็กๆอะไรมากินก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่จำเป็นต้องใช้สารฆ่าอะไรทั้งนั้นเลยก็ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติเราก็ช่วยด้วยก็คือเราก็เดินดูด้วย ครับก็จะมีความสุขในระดับหนึ่งผมก็ใช้ปุ๋ยเคมีในการโรยเร่งดอกเร่งอะไรเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอ่ะ แค่ง่ายๆเลยก็คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะว่ามันมีนกมีผีเสื้อมีอะไรตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมาบินมากินมาอะไรอย่างเงี้ยผม ไม่ได้แล้วก็มีลูกแมววิ่งไปวิ่งมาแล้วเราก็เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยเราจะใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้เพราะว่า มันจะเดือดร้อนสัตว์เลี้ยงของเราก็เลยไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะ มันก็ไม่ได้ทำให้แบบมีหนอนอะไรเต็มไอ้หนอนอิเมโจไดอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีมีเหมือนกันมีแต่พอมันมีแล้วเนี่ย เราก็เดินดึงมันออกเอาออก แต่เหนืออื่นใดก็คือจะมีแมลงเนี่ยตอนเช้าๆจะลงใครที่มาบ้านผมเช้าๆก็จะเห็นแมลงบินเต็มนกร้องกระจิกกระจอกมาหานู่นนี่นั่นกินเราก็จะโปรยข้าวโปรยอะไรนี่ให้เขากินนะ มีกระรอกสีทองมีอะไรพวกเนี้ยก็จะมากินแมลงกินหนอนกินอะไร มันก็เป็นธรรมชาติที่แบบ มันเซตขึ้นมาไม่ได้มันมีเองโดยที่เราแบบทำทุกอย่างให้สมดุลเอาไว้เดี๋ยวมันก็จะมีมาเอง กะลาตาเดียวใบละ300ครับขอค่าส่ง60นะครับนี่ ก็ธรรมชาติโดยแท้นะครับอันนี้ผมขัดผมกับน้องช่วยกันขัดขึ้นมาเก็บไว้นะครับ สวยมี5ใบมันมีอีกแหละแต่ผมเอาลงมาให้นำเสนอกับลูกค้า5ใบ เนี่ยครับ ก็สวยๆครับ เอาเดี๋ยวผมจะไล่ผมก็ไม่อยากจะเขียนอะไรลงไปนะ ก็คือมันก็ ใครที่ชอบก็ทักทายมาแล้วกันใครที่ชอบก็ทักทายมาแล้วเปิดกล้องมาดูว่าจะเลือกใบไหนเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้เลือกดูแล้วกันเนี่ย ใบนี้ก็สีดำเนี่ยตาเดียวนี้ ที่หนึ่ง เนี่ยครับอันนี้ก็เรียวๆหน่อยนี่ก็สวย ใบที่สาม สวย ที่สี่ ใครชอบใบไหนก็ผมว่ามันเหมือนกันอะผมว่ามันลักษณะมันเหมือนกัน มันเหมือนกันมันคือมันมีตาเดียวแล้วก็ลักษณะใบอะไรก็เอาไปเก็บเอาไปไว้ให้เกิดเป็นบางคนเขาเอาไว้เป็นสิริบางคนเขาไปเพิ่มสง่าราศีเอาไปทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะครับก็อยากจะรู้ว่ามันมีความพิเศษยังไงก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วกันผมจะไม่พูดในนี้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างพอพูดไปแล้วมันจะแบบเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเป็นอิสลามมาสนใจเรื่องพวกนี้เหรอผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้แล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แต่ว่า ผมเห็นมันแปลก แล้วก็ คนไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแนวเขาชอบแบบสะสมของแปลกแบบนี้ผมก็เลยเอามานำเสนอเพราะผมมี นะครับ ก็มี5ใบนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาปุ๋ยยาท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็ ใบด่าง5ต้น500ดูคลิปเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนไม่รู้ลองเข้าไปดูแล้วกันลองดูคลิปก็คือ5ต้น500นะครับขอค่าส่ง60มีชุดหนึ่งนะครับแล้วก็4ต้น500ก็มีชุดที่1ชุดที่2และชุดที่6ใครรับทั้ง3ชุดผมแถมให้อีก2ต้นนะเป็นไซส์8นิ้วเท่ากันเนี่ยแหละเป็นไม้เสียบเดียว แล้วก็3ต้น500มีชุดหนึ่งนะครับครับมีชุดสุดท้ายละ3ต้น500ก็ไม่ติดดอกก็ยังไม่ติดดอกถ้าหากมันไม่ติดดอกมีแต่ใบเขียวๆหรือว่าเพิ่งแทงตูมผมก็จะไม่ลงขายผมก็จะลงขายที่มันเห็นแล้วอะครับพอที่จะพอดูแล้วพอรู้แล้วว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับไม้ใหญ่ก็มี ใครชอบอันไหนชอบแบบไหนก็ทักทายมาแล้วก็วันนี้ก็จะทยอยส่งของออกไปวันนี้ ไม่ได้ส่งของให้ท่านลูกค้านะครับเพราะว่า ก็ติด มาเกลี่ยหน้าบ้านเพื่อที่จะเอาไม้ไซส์8นิ้ว ครับเสียบแล้วขึ้นเรียงตากแดดแล้วขึ้นเรียงออกแดดเพราะว่า โอ้ยฝุ่นเยอะแสบจมูก เพราะว่า ถ้าเอามาไว้ฝั่งหลังเนี่ยมากแดดมันน้อยเนี่ย ดอกก็ไม่แทงก็ต้องย้ายออกไปหน้าบ้านเพื่อให้โดนแดดได้เยอะๆ แต่ว่าเหนืออื่นใดก่อนที่เราจะย้ายเราก็ต้องเกลี่ยอะไรให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่ว่าย้ายไปจะไม่ระเกะระกะเพราะว่าตอนนี้มันคือแน่นไปหมด ไม้ใหม่ลงไม้เก่าก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็แน่นไปหมดก็ต้องจัดการอันไหนที่ดอกหมดแล้วอะไรแล้วก็เอามาไว้หลังบ้าน ไม้เหมาก็มีนะ10เท่าไหร่11ต้นพันนะครับไม้ไซส์8นิ้วนะครับ11ต้นพัน ขอค่าส่งก็100นะครับ11ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับก็มีไม้เหมาก็ไซส์8นิ้วก็ที่เคยลงเห็นกันแหละครับก็ประมาณนี้ประมาณไอ้ไซส์4ต้น500เนี่ยแหละขายเป็น11ต้นพันนะ11ต้นพันก็ขายโละๆเลย ครับก็มีอยู่ 3-4 ชุดน่ะ6นิ้วไม่มีแล้วเพราะขึ้น8นิ้วหมดแล้ว <laughs> ก็คือป้า6นิ้วที่ตอนนั้นที่มีเต็มเลยลูกค้า ก็ได้เห็นไปแล้วตอนนั้นขึ้น8นิ้วหมดแล้วครับก็เอาไม้8ก็คือเป็นไม้8นิ้วไปแล้วครับเดี๋ยวก็ค่อยทำชุดใหม่แล้วก็ มีชอบอันไหนก็ทักทายมาละกันครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับไม่มีไม้ชุดใหม่ๆมาเพราะว่าดอกมันยังมาไม่จัดก็เลยเอาที่เหลืออยู่นะครับที่ยังมีอยู่ก็นำเสนอ แล้วก็รอลูกค้ารับไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนปุ๋ยยาแล้วก็น้ำมันเหลืองแม่อ้อยด้วยครับลืมลงอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ จะ ก็รัฐบาลก็ยังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวหรือว่าล็อกดาวน์อะไรนะก็คือใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่า มันยอดมันเยอะขึ้นจริงๆเพราะว่าหลังปีใหม่คนไปเที่ยวคนไปอะไรมันก็ติด ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันครับแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับ ก็มีไวรัสตัวใหม่ก็พยายามใส่ใจกันดูแลกันและก็รักครอบครัวมากๆครับอยู่กับครอบครัวดีที่สุดแล้วก็ พยายามเข้าใจกันเห็นใจกันมากๆนะครับก็คือ มนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันการเห็นอกเห็นใจกันการพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็การใส่ใจดูแลกัน ถึงแม้มันจะแบบ ไม่เห็นผลในวันนี้แต่วันข้างหน้าเราจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับซื่อสัตย์สุจริตสำคัญคุณธรรมจริยธรรมสำคัญ คนรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าผมคนรุ่นเก่าก็ยังพูดถึงอยู่เรื่องนี้เพราะว่าผมยังเชื่อเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเสมอครับ แล้วก็ผมมีพระเจ้า ผมก็รู้ว่าการตอบแทนนั้นมีจริงเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ถูกปล่อยผ่านไม่มีอะไรที่ถูกละเลยหรือเมินทิ้ง แล้วก็ไม่มีอะไรที่ไม่มีการตอบแทนทุกสิ่งอย่างมีการตอบแทนทั้งนั้นพระเจ้าบอกผมไว้ พระเจ้าบันทึกพระเจ้าบัญญัติไว้ว่าทุกอย่างมีการตอบแทนเสมอไม่มีสิ่งใดที่จะสูญเปล่าเลยแม้แต่ ขอยกอัลกุรอานขึ้นมานะฟะมายะมันมิสกอลาซารอตินคอยรอยะรอวะมายะมันมิสกอลาซารอตินชัรรอยะ ก็คือ ความดี นิดเดียว ผงธุลีเดียวพระผู้เป็นเจ้าก็จะให้ท่านเห็นได้ท่านได้รับ ความชั่วแม้แต่เพียงนิดเดียวหรือธุลีเดียวพระผู้เป็นเจ้าก็จะให้ท่านเห็นให้ท่านได้รับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีการตอบแทนเสมอคุณธรรมจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันไว้เถอะครับ ท่าน จะมีความสุข ผมใช้คำว่าความสุขแล้วกันเพราะว่าเหนืออื่นใดความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์แสวงหา นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับก็พูดไปเดี๋ยวมันจะยาวเนาะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ